สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับยายมงอีกคือเก่า มื้อนี้อากาศแดดจ้าพี่น้อง ฝนตกเช้าใหม่ มื้อนี้ฝนบ่ตก ฝนตกมื้อวาน มื้อนี้แดดแจ่ม ยายมงสิมาตากเนื้อแห้งค่ะพี่น้อง เห็นแดดยายมงสิมาตากเนื้อแห้งงัวไว้ให้กิน นี่ค่ะเนื้อแห้งงัว เนื้อแห้งงัวซื้อมาจากตลาดกิโลหนึ่งพี่น้อง ยายมงก็แล่เป็นแส้ เฮ็ดซี้นแห้ง ตากแดด มื้อนี้แดดกำลังดี เฮ็ดแบบง่ายๆ ที่ยายมงเคยเฮ็ดนั่นล่ะ แบบเดิมๆ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็มีซอสหอย ซอสปรุงรส น้ำปลา รสดี กระเทียม ชูรส พริกไทยนิดหน่อย น้ำตาลพี่น้อง นี่ค่ะ กระเทียม ยายมงก็สิลงมือปรุงเครื่อง ปรุงรส สิตากแดดพี่น้อง อันดับแรกกะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อย ใส่ผงนัว รสดีนะพี่น้อง ใส่รสดี ผงชูรส เฮ็ดง่ายๆ คือยายมงเคยเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง ชูรส ซอสปรุงรส น้ำปลา อันนี้ก็น้ำมันหอย พริกไทยนิดหน่อย น้ำตาล 1 กิโลหนึ่ง น้ำตาลประมาณนี้ล่ะพี่น้อง กระเทียม ใส่เครื่องปรุงครบเบิดแล้ว ต่อไปยายมงก็สิคลุกเคล้าให้เข้ากัน สูตรนี้ยายมงก็เคยทำ เคยเฮ็ดขายอยู่พี่น้อง เฮ็ดขายอยู่ตลาดอยู่บ้าน ก็พอได้ขายอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ยายมงเซาขายแล้ว นี่เฮ็ดกินซื่อๆ พี่น้อง ลืมใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย บ่ใส่หลายพี่น้อง เพราะว่าเครื่องปรุงเฮามีหลายอย่าง มีหลายอย่างรวมกัน ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน บางคนเขาเจ้าก็เฮ็ดแบบบ่ใส่เครื่องปรุงหลายพี่น้อง ใส่แต่รสดีกับเกลือกับชูรส สามอย่างนี่ก็แซ่บคือกันพี่น้อง แต่ว่ายายมงใส่หลายอย่าง คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วจ้า ความนัวก็แซ่บแล้ว ปลาลงนิดหน่อย ต่อไปยายมงก็สิมาตากค่ะพี่น้อง ไปยังไปตาก บ่ได้ใส่ถุงสุบมือพี่น้องบัดนี้ ตากไปเลย มื้อนี้แดดกำลังแจ่มพี่น้อง เหมาะกับตากเนื้อแห้ง แล้วเลยจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว เนื้อแห้งยายมง พร้อมที่สิเอาไปตาก แดดแจ่มขนาดเลยพี่น้อง ยายมงสิไปขึ้น เอาขึ้นเทิงหลังคาตาก จ้า เสร็จเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปสั้นๆ ส่ำนี้เด้อจ้า ก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามยายมงแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ แดดแจ่ม